ท้ายคนไทยถ้าชนะ อาจจะเป็นชัยชนะบนความพ่ายแพ้
นะ
นั่นหมายถึงว่าก็ทำหน้าที่กันสุดกำลังและคนที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายก็รับผิดชอบกันเอง
ก็ในเมื่อคุณทำสุดกำลังแล้วฟันฝ่าไม่ได้การหนุนเนื่องก็ไม่พอมันก็ต้องตัดสินใจยุติ
ครับ ครับ
ซึ่งเราไม่อยากจะทำแต่เราก็ต้องยอมรับความจริงใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าสภาพที่หนุนเนื่องอย่างนี้ซึ่ง ไม่ค่อยพอแล้วก็ฟันฝ่าไม่สำเร็จมันก็ต้องยุติบทบาทอะ
ครับ
ถูกไหมล่ะให้คนอื่นก็มานำกันต่อไปอะไรเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้ท้อถอยนี่พูดถึง ความเป็นจริง
ครับ
ซึ่งไม่ต้องมารักษาหน้าตัวเองไม่ต้องรักษาหน้าใคร
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราต้องเอาความจริงเป็นตัวหลักเพราะว่าบ้านเมืองวันนี้ต้องการความจริงบ้านเมืองไม่ต้องการภาพไม่ต้องการหน้าไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแหละเพราะวันนี้บ้านเมืองมันมีแต่ความลวงทุกคนรักษาหน้าทุกคนยอมเป็นลิงเพื่อเล่นละครหลอกกันทั้งนั้นซึ่งมัน ไม่ถูกอ่ะ
ครับ
ผมเนี่ยไม่ยอมเป็นลิงแน่นอนผมเป็นคน
เพราะฉะนั้นอุปสรรคจะมากมายแค่ไหน ก็ไม่สามารถหยุดการทำหน้าที่ของประชาชน ที่มีกำลังใจและเข้าใจ แม้ว่าภูเขาจะยิ่งใหญ่ก็ต้องฝ่าไป
เอา
ครับ
ก็คุณไปประกาศอาสาเขาแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะเมื่อวันที่8 ธันวาหรืออะไรถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะใช่ไหม
ครับ
ถูกไหมแล้วตอนนี้เราก็ทำหน้าที่ในการนำการเคลื่อนไหวพี่น้องประชาชนมาถึงวันนี้รวมๆ2 เดือนใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
แล้วจริงๆเนี่ยถามว่าใน2 เดือนเราก็คิดว่า ก็ มัน
ได้
ก็เป็นมีผลงานนะ
ครับ
ถูกไหมมีผลงานแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้การสนับสนุนหนุนเนื่องกันขึ้นมาถึงแม้เราบอกว่าชั่วโมงนี้จะไม่พอต่อการที่เข้าสู่เป้าหมายเพื่อให้เกิดอะไรก็ตามเนี่ยนะเพื่อให้ดินแดนไม่ถูกแบ่งแยกราชอาณาจักรอะไรก็ตามเนี่ยพลังยังไม่พอเรายืนยันตรงนั้นแต่เราก็ถือว่า มันก็มีผลงานใช่ไหมแล้วเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็มีความภูมิใจร่วมกันทุกคน
ครับ ครับ
แต่เมื่อเราฟันฝ่าไปไม่ถึงจุดเราก็ต้องสรุปให้พ่อแม่พี่น้องว่าเอาละ ใครจะอาสามานำต่อก็รับไม้ไป
ครับ
เราไม่ผูกขาดการนำอ่ะ
ครับเพราะถือว่าทุกอย่างคือภารกิจของชาติบ้านเมือง
ใช่
ครับ งั้นประชาชนคนตัวเล็ก แต่ภารกิจของคนไทยเวลานี้ยิ่งใหญ่มากโดยเฉพาะคนที่เข้าถึงความจริง
โอ้โหได้เกิดมาในร่วมสมัยยุคนี้คุณต้องถือว่า
ครับ ครับ
โชคดีมากที่ได้เกิดมาในพระบารมีของพระองค์ท่าน
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าก็เป็น King of the King แปลว่าเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ แล้วเป็นกษัตริย์เดียวในโลกที่ทำให้ประชาชน ในพระสงฆ์นิกรของพระองค์นี่ผูกพันต่อพระองค์ท่านในเชิงปริมาณที่ไม่มีกษัตริย์ใดในโลกทำได้
ครับ
อันที่สองเนี่ย การที่ประชาชนมีความห่วงใยต่อพระองค์ท่านในวันที่5เนี่ยในการแสดงออกในพื้นที่ให้ปรากฏเนี่ยก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ไม่เคยมีปรากฏการณ์ในราชอาณาจักรไทยทำให้ประชาชนออกไปแสดงตัวตนได้เท่าวันที่5ที่ผ่านมา
ครับ
ถูกไหม
ครับก็ถือว่าเป็น
แล้วเราก็เคารพ เจตนารมณ์ ของประชาชนในวันนั้น ในการเคลื่อนต่อแล้วก็เคารพต่อจิตใจของการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนที่ไปรวมกันต่อสู้ในนามของพิทักษ์สยามเราก็ รับไม้ต่อไงถึงแม้พิทักษ์สยามจะมอบไม่ชอบเราก็รับมาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็บอกว่าถ้าแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษามินทำให้ถึงเป้าหมายก็ให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มอื่นมารับไม้ต่อไป
แล้วก็ทำต่อไปสืบชั่วลูกชั่วหลานที่ต้องต่อสู้ครับ
ถูกไหมล่ะ
มอบหมายภารกิจในการรักษาชาติบ้านเมือง
ถ้าพ่อแม่พี่น้องว่าโอ้ยเราต่อสู้มายาวนานแล้วอาจารย์5 ปี 7 ปีแล้วโถ่เอ้ยประเทศอื่นต่อสู้มันเป็นชั่วชีวิต
บูรพกษัตริย์ก็สามารถต่อสู้กัน ตลอดรัชกาล
ถูกไหม
ครับของราชวงศ์จักรีก็ต่อสู้มาหลาย ยุคหลายสมัยครับ
ฉะนั้นขณะที่เรากำลังบั่นทอนจิตใจว่าโอ้ยเราต่อสู้มานานแล้วเมื่อไหร่ชนะเราก็คิดกลับใหม่หือต่อสู้แค่7 ปี แล้วจะเป็นไรมันก็เกิดกำลังใจ
ครับ เพราะฉะนั้นภารกิจเราจึงต้องเดินร่วมกันต่อไปแล้วก็ภารกิจที่ เร่งด่วนสำคัญเวลานี้ก็คือพี่น้องประชาชนร่วมกัน ลงชื่อรวมพลังคนไทยปกป้องเขตแดนร่วมกันปฏิเสธอำนาจศาลโลกและรายชื่อนี้ ต้องการจำนวนมากที่สุดเท่าที่
เราต้องการถึง 1.5 ล้านโดยเร็ว
ครับ
เพื่อจะ ยื่นต่อเลขาธิการสหประชาชาติตุลาการศาลโลกให้ได้ก่อนเมษาเนี่ยแล้วดูที่ว่าเขาทนได้ทนไปไง
ครับ
ใช่ไหมถ้าเพิ่มได้ทุกเดือนยอดจาก1.5 ล้านเป็น2 ล้านอะไรดูที่ว่าตุลาการจะกล้าออกคำพิพากษาไหม
ครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ของพี่น้องคนไทยและศาลโลกซึ่งเข้ามาแทรกแซงกิจการภายใน
ใช่ไหม ขณะเดียวกันถ้าพ่อพี่น้องไม่มีความห่วงใยเรื่องสุขภาพของท่านก็ ร่วมกับแนวร่วมกับชมรมคนรักสุขภาพเข้าคอร์สที่โคราช 20-25 คอร์สที่จะเอาพิษออกจากร่างกายพี่น้องพระองค์พี่น้องทั้งหลาย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เอานิ่วออกจากถุงน้ำดี
ครับ
แล้วไอ้ส่วนเกินเนี่ยเราจะเอามาเคลื่อนไหวเพราะเรามีภาระจะต้องใช้งบประมาณไม่น้อยเหมือนกันเนี่ย
ครับ
หรือถ้าว่าพี่น้องไปคอร์สสุขภาพไม่ได้มีของเหลือใช้ในบ้านก็ร่วมโครงการของเหลือใช้กู้ชาติวันนี้อาจารย์เลงเกอร์ก็มาประชุมเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นผมรายงานสั้นๆว่าวันนี้เร่งด่วนคือรวบรวมรายชื่อคนไทยปฏิเสธอำนาจศาลโลกอันนี้โครงการที่ 1อันที่2ของเหลือใช้กู้ชาติ
ใช่ ใช่ ใช่
อันที่3
ขอสุขภาพ
ลงขันกู้ชาติอันที่ 4คอร์สสุขภาพ
ใช่
อันที่5ก็เป็นการไปร่วมกันที่เขตหลักเขต73ครับ
ท่านที่เคยไปมาแล้วแล้ว เที่ยวนี้ไม่สะดวกไปก็ไม่เป็นไรไงหลีกที่ให้คนอื่นเขาไปแทนใช่ไหม
ครับ
ส่วนท่านที่ไม่เคยไปเราเรียกร้องให้ท่านไป
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนต้องต่อสู้กันด้วยความยุ่งยากเวลานี้ท่านคงทราบแล้วนะครับว่าผลประโยชน์มันยิ่งใหญ่ และมีการตกลงกันระหว่างอดีตผู้นำของประเทศไทยกับรัฐบาลเพื่อนบ้านจนทำให้ผลประโยชน์ตรงนี้กลายเป็นข้อเร่งด่วนและต้องการให้ศาลโลกดำเนินการซึ่งคนไทยยอมไม่ได้และคงต้องต่อสู้ถึงที่สุดนะครับขอบพระคุณท่านมากนะครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ